สบายดีพี่น้องโอ้ยมากินตำหุ่งพี่น้อง
สบายดีตำบักหุ่งมามา
นี่พี่น้องตำหุ่งตำหุ่งใส่ปลาแซลมอนพี่น้องอ่าผมมีหยังต้องบอกหลายยายหางพี่น้องมาเด้อพี่น้องภรรยาพี่น้อง
มา
ทุกคนทุกคนพี่น้องผู้ใดก็ยาเอาอาอาเอ่ยน้องมากินน้ำกัน
มามา ตำบักหุ่งใส่ปลาแซลมอน
กินกับบ่ได้ผู้พวงพักกินพี่น้อง
Yes.
มาตีแย้มา
เสียดายแต่บ่มีเขียบหมู
ถ้าอยากแมนเดี๋ยวเจอเด้อ
แซลมอนเด้อแซลมอนข่อยลองกินเบิ่งมันแซ่บบ่ข่อยบ่เคยกินแซลมอนบ้านข่อยมันบ่มี
ปลาพี่น้อง มาตำกับหมูหุ่งพี่น้องกินกับบ่อะไรผู้พวงพักกินพี่น้อง
มันหวานจ้ะ
อีกสองสามคนพี่น้อง
มันหวานนิ่มๆเนาะ
เดี๋ยวแย้มเด้อ อืม
ก็ยันไปซะบ่ดอกวันมือเป็นคำ
อืมกระทายอยู่
มันก็แซ่บอยู่นะ
หลายมือเด้อ
อืมไปเอามาอืมไก่น้องแซ่บไปดิน้องปลาที่มันเป็นของปลาญี่ปุ่นมั้งวะ
ยำมันพริกเนาะปานนี้หมอนกูเห็นเขาจับกูเห็นอยู่แล้วกูว่าสิซื้อมา
มา
อืมน้องโอ้ขาย
พอเสี่ยงกูซื้อบ้านกูเจ็ดดอกยายตุ๋นว่าอยากได้เจ็ดดอกเองกะ
กิน
แซ่บแซ่บ
โคโค่
มือแย้มเด้ออืม
แซลมอนแซลมอนแซลมอนแซลแมน
พักอีกหน่อย
มันบาน
อืม
หาอะไร
เนื้อมันเนียน
ที่แย้ม
กินกับแจ่วคือสิแซ่บค่ะว่า
เด้ออยากเด้อ ปลาแซลมอนบ่
อืมแจ่วน้ำอันนั้นฮะ
ใส่เจียว แจ่วเพื่อนกัน
อะไรนะนั่นก็
เอาเจลซีฟู้ดใส่กระเสียบกัน
ซีฟู้ด
อืม
โอ้ทาหลายหน่อยเลยอืม
เผ็ดน้ำเมืองบ่เผ็ด
เอาอยู่เอาทามาแต่แม่
เฮ็ดมาบ่มานี่ตัวนี้
อืมมาแม่
จิบโผออก
อืม
เอ้ามาใครมาทางผี
โอ้
ยาไปน้อง
เบิดเลย
เราพูดมา
โอ้เด็
เราพูดมาแล้วเอาลงปลาแซลมอนจากบาทเพื่อนพี่น้องแบ่งกันกินพี่น้อง
ใส่ปลาแซลมอน
เอ๊ะใช่ปะแต่ต้องโอ้หนาอยู่หนาอยู่ลองลองวางลองปลาแซลมอนเบิ้งของเกาหลีพี่น้อง
ดี
กระปุ่นเพิ่มกระปุ่นอ่ะ
มาพี่น้องเพิ่มเพิ่มปุ่นพี่น้องโอ้คักไรพี่น้องเลยหายห่วงเลย
อ๋อดิบบน
ดิบตัว
แซ่บเด้อ
แสบตัว
กินเป็นบ่
แซ่บแต่ว่า
ว้ายปลาของประเทศนอกเลย
บ่เคยกิน
จะมาถวายแพ้เป็นแพ้
มาจอดจอดสบาย
แล้วแล้ว
อืม
โอ้ยเคยเห็นเมียต่างประเทศมันกิน
ให้ทุกข์ให้จนเด้อสาธุขอได้ปัดเสียบต้นเสียบต้นป้าป้าขอให้ดำ
ตัวบักใหญ่
แซ่บไปน้องมา
ให้รวยให้เงินมีคำขอให้เงินได้ได้สังเทศลังเทเขามาสาธุสร้างบุญสร้างศีลสาธุ
สาธุ
อืม
อืม
บุญสร้างศีลให้ขอให้แน่ร่ำรวยเงินเทศได้ลงมาพี่
ไปดูน้อง
บ่น้ำสีน้ำ
สร้างบุญสร้างศีลให้อีก
อืมอืมปลาแซลมอนอืมนี่พี่น้องพวกขากไรพี่น้องเลย
ไปไป
โอ้ย
ไปน่ะค้างมันท่านทุก
เอาวะ
ไปโลกไว้เลยซื้อตั้งหุ่นกันเล็กคลิปเข้าครับเข้าไป
เฮ้ย ว่าใช่
อืมอืมโอ้หลาย
พวกข้าวต้มกัมพูชาเนี่ยมองมาเนาะ
อืมแซ่บหลายพี่น้องเลย
มันแบบบ้านเฮาอันว่า
แล้วบ่ได้เป็นบ่ได้พวกพักกินพี่น้องตำเนี่ยโอ้คักหลายพี่น้อง
ว่า แบบบ้านเฮาหั่นน่ะแต่เพื่อกินรถ
คักหลาย
บ่บูด
บอกหลายอย่าหาพี่น้องเอ้ยแซ่บไปดิ
โอ้ใช่แบบบ้านเฮา
อืมอืมเรียกสอบพี่น้องแซ่บ
อ่าข้าวแกม
ไม่เคยกิน
เดี๋ยว
ไม่เคยกิน
เผ็ด
อืม
จะไปตั้งแซ่บ
ยอมบ่เพชร
อืม
ได้เนี่ยเก่งใจได้เนี่ย
อืม
ครับมึงแกอะไรมึง
ได้ครับ
เป็นไง
แต่เพชร
เลยไปจะมันอืมข้าไรหน่อยอืมกระปุ่นเบิดพี่น้อง
อืมอืมยอด
อืม
นี่แอมโมลินติดต่อบ่
ขันอืม
บักดากินให้แล้วแล้วบักดานี่ก็ต้มแซ่บๆนี่แหละ
เขาก่อน
อืม
นี่นี่หลายเรื่องกัมพูชานี่แซ่บ
อืมแค่นี้พี่น้องเลย
ๆแบบบ้านเฮาโลดนะแบบบ้านเฮาโลดมึงลองกินแซ่บ
โอ้มากันเลย
หมูบด
ครับเปิดใจพี่น้องเลย
เอาไปมา
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
ไม่ค่อยสักเลยหมูไปดู
มันเห็นมา
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไหน
บายบายพี่น้องอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องโอ้ยเพชรหลายพี่น้องเอ้ยบอกพอถือพี่น้อง
อยู่นั่นนอนมันนั่งเรียนก้น
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องแซ่บไปดีพี่น้อง
มันใส่เสือคักแน่จ้ะ
ถ้าเห็นบ่ได้พวกพากินพี่น้องอยู่ไสเห็นก็ทักเลยพี่น้องตำหูกินแซ่บแซ่บ นะสบายดีพี่น้อง
ยืนมาบุกมากัน
อ่าครับพี่น้องเป็ดเป็ด.